ก็ทักทาย เอฟ ซี พี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับผมสำหรับใครที่ตามฮานอยนะครับฮานอยวันนี้วันที่สามก็จบไปเรียบร้อยอ่ะผมก็ มาวิเคราะห์ให้เลยนะครับสำหรับ ฮานอยของพรุ่งนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้ผมจะต้องมีลาวพัฒนาแล้วก็ลงลาวอีกห้าลาวด้วยนะมัน มันจะไม่ทันการนะครับผมก็เลยว่าจะลง ฮานอยคืนนี้เลยนะวิเคราะห์เรียบร้อยแล้ว เอ่อวันนี้นะครับ เฉพาะกิจนะดูเฉพาะกิจก่อน เฉพาะกิจออกไปที่ตัวไหนครับ เฉพาะกิจสี่เก้าสี่ศูนย์เหรอ เข้าเก้านะครับไม่ได้เจาะสี่เก้าให้เนาะ อืมมีห้าเก้านะครับ ส่วนกาชาดนะครับ กาชาดออกไปที่ หกหนึ่ง อ่าเข้าตัวนี้นะครับ เมื่อวานก็ออกหนึ่งหกนะวันนี้หกหนึ่งนะกาชาด ตรงๆเลยนะครับกาชาดเข้าเด่นหกครับข้างบนอ่าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ <laughs> เออเบิ้ลนะครับนี่กาชาดมานะครับ กาชาดกิจเข้าแค่เด่นส่วนกาชาดก็ออกไปที่ ตัวนี้ครับตรวจเจาะ ดูจากการเจาะก็จะรู้ว่าผมน่าจะเน้นที่กาชาดนะครับว่าผมเด่นห้าหกห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองแล้วก็มี ตรงนี้ครับห้าเก้าห้าแปด ติดตามมาเพราะว่ามันมีตรงนี้ด้วยก็เลยเจาะห้าแปดห้าเก้าให้นะครับ ใครตามกาชาดดีใจด้วยนะครับเปิดหัวเลย โอเค ส่วนพัฒนาเป็นยังไงเมื่อวานมานะพัฒนา เอ่อพัฒนาวันนี้นะครับ เมื่อวานเจาะเข้าศูนย์สี่ วันนี้พัฒนาล่างออกสี่สามอ้าวตรงๆครับล่าง มาอีกแล้วเน้นสี่อันนี้สูตรใหม่นะดูจากการเจาะตัวเลขมันจะไม่รันมันมันจะไม่เรียงสี่กับหกอย่าง วี ไอ พี ก็ศูนย์กับสามไม่รู้จะมาป่ะ วี ไอ พี ผมก็เปลี่ยนสูตรใหม่วันนี้ด้วย พัฒนานี่เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะเนี่ย เออ สูตรใหม่ เข้านะครับ เข้าสี่สามนะครับ ข้างบนเก้าห้าเจ็ด ก็มาตรงนี้นะครับพัฒนา เอ่อ วี ไอ พี วี ไอ พี ออกไปที่ตัวไหนข้างล่างศูนย์สองไว้ตรงๆนะครับเข้าเด่นศูนย์นี่สูตรใหม่ผมมาแล้วนะครับ ศูนย์สองตรงๆนะครับ ข้างบนห้าห้าเจ็ดตัวเดียวกันนะครับกับพัฒนาบนนะครับ อ่าพัด V ผ่านกาชาดผ่าน <laughs> ตัวปัญหาคือปกติปกตินะครับผมเปลี่ยนสูตรใหม่แต่สูตรเด่นเข้ามานะวันนี้ออก สามสามเบิ้ลแล้วก็ข้างบนศูนย์หกนะครับไม่ได้จับศูนย์หกตัวที่ผมชอบอยู่ นะครับเวลาผมจับต้องมีวันนี้ไม่ได้จับศูนย์หกให้นะครับ ออกศูนย์ ศูนย์หกบนนะครับล่างออกไปที่สามสามนะครับ มีหกเห็นปะ <laughs> ไม่มานะครับ พิเศษนี่ก็หลุดนะครับพิเศษวันนี้ขอลองเปลี่ยนสูตรใหม่ดูลองดูจะปังไหม วันนี้ออกสองสามแล้วก็เก้าสองนะครับ พิเศษหลุดนะนอกนั้นวีนอกนั้นเด่นผมมาหมดเลยนะกิจผมมาเด่นกาชาติผมมาเจาะ พัฒนาผมมาเจาะ วี ไอ พี มาเจาะ ปกติมาเด่นนะก็มีพิเศษที่หลุดนะครับ วันนี้ลาวสตาร์ก็เข้านะไล่ลาวสตาร์มา เออแต่สองลาวแรกเอ็กตร้ากับ เอช ดี หลุด พรุ่งนี้จะลองเปลี่ยนสูตรใหม่ดูนะครับจะมาไหม อ่ามาดูวันนี้กันฮานอยนะครับหลังจากที่วันนี้ก็โอเคนะใครตาม สองรอบหลังนะปกติรูดได้ส่วน วี ไอ พี วัดพัฒนานี้เจาะมาครับ มานะพัฒนาสองวันติดละ จากที่เปลี่ยนสูตรใหม่ <laughs> รู้สึกว่าจะ work นะครับสูตรนี้ลองดูอย่าเพิ่งหลุดนะครับเหมือนรู้ทันเหมือน เอช ดี เอช ดี ระยะหลังนี้เหมือนจะรู้ทันผมแล้วนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนสูตรใหม่นะ เอช ดี เอออ่าเฉพาะกิจวันนี้เด่นที่ สี่ห้านะครับกาชาติเด่นที่ ตัวไหน อุ้ยสี่ห้าเหมือนกันนะครับ โอเคจัดได้นะครับ ตัวเจาะนะครับ สี่ห้า สี่หก สี่เก้านะครับ ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์สามตัวนะครับผมเจาะไปที่ ศูนย์ห้าเก้าครับนะไม่แน่อาจจะมาชุดนี้ นะครับ ห้าศูนย์ห้าเก้า สี่ห้า เออจัดสี่ห้าไว้ด้วยเนี่ยมันได้เด่นสี่ห้านะเกิดมาสี่ห้า เน้นรอบไหนทั้งสองรอบเลยสี่กับห้าเหมือนกันนะไม่ต้องยุ่งยาก นะครับ พัฒนา พัฒนาวันนี้เขาเด่นที่ <coughs> สามห้านะครับ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าครับ สามตัวนะครับเจาะไปที่ ห้าสามแปด ชุดเด่นนะครับ สามแปด ห้าแปดครับ สามแปดห้าแปด แล้วก็ สามเก้า สามเจ็ดนะครับผมมองอยู่ประมาณนี้นะครับ อืมเนาะก็ขอให้มานะครับ โอเค ทีนี้มาดูอ่า วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้เขาเด่นไปที่ หกกับเก้านะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งหกสี่ สามตัวนะครับ หกหนึ่ง หกสี่ เก้าสี่ เก้าหนึ่งชอบอยู่ประมาณนี้นะ พิเศษเอาพิเศษก่อน พิเศษขอเปลี่ยนสูตรใหม่วันนี้ให้เด่นไปที่ เจ็ดแปดนะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแปดเก้าแปดศูนย์นะครับ สามตัวศูนย์เจ็ดสองนะตามนี้ ชุดเด่นนะครับ เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แปดสอง เจ็ดหนึ่ง ปกติละปกติวันนี้ จะมา จะมาไม้ไหนกัน <laughs> ปกติเด่นที่เอ่อ เจ็ดเก้านะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามสามตัวนะครับ หกเจ็ดหนึ่งนะไว้แตกสามตัวนะวันนี้หกเจ็ดหนึ่ง เออ เน้นที่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เก้าสองเก้าหนึ่งครับอ่ะตามนี้นะครับสำหรับปกติ จะมาหรือไม่ต้องรอรุ้นกันนะครับส่วนลาว เอ่อลาวห้าลาว รอดูตอนเช้านะครับเพราะว่าผมต้องรอลาวกาชาดนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ที่มาก็จะเป็นลาวสตาร์ที่มาหนึ่งหกแล้วเนาะ หกหนึ่งตัวกลับนะสองลาวนี้หลุดก็จะเป็นลาวสามัคคีที่ผมเปลี่ยนลองเปลี่ยนสูตรใหม่ดูจะมาไหมสี่หก สี่แปด ห้าหก ห้าแปด ห้าสี่ สี่ศูนย์แล้วก็นี่ลาวกาชาดนะครับห้าหนึ่ง ห้าหก หกเจ็ด ห้าแปด หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด หกห้าแปด สามตัวลาวกาชาดที่เหลือคืนนี้ครับ เดี๋ยวลุ้นตัวนี้อันนี้ลาวสตาร์มาแล้วหนึ่งหกนะครับ นี่หกหนึ่งอ่ะทีนี้ก็ฮานอยไปได้ครับของพรุ่งนี้นะครับฮานอยวันที่สี่ ลงให้คืนนี้เลยนะครับผม ส่วนลาว สารพัดนี่ก็รอพรุ่งนี้รวมทั้งลาวพัฒนาด้วยลาวพัฒนาเรา แตกสามตัวจะงวดนี้จะแตกสี่ตัวไหมพรุ่งนี้ <laughs> เออเมื่อวานผมจับไม่ไม่โดนสี่ตัวก็คือที่ผมจับให้อ่ะมันมันพลาดตัวเดียวนะมันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะครับ งั้นก็อาจจะได้สี่ตัวเลยนะตัวเจาะให้นะ อ่า ส่วนใครเรียงถูกก็ดีใจด้วยนะพรุ่งนี้ <laughs> แต่ก็จะยากนิดนึง ออกสวยนะเจ็ดหก หกเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่ะเราลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ